เอาเลย
สวัสดีครับผมแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมเกือบสามอาทิตย์ครับ
อืมซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ค่ายมวยพี่ยินดีครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมอะไรวันนี้
มีพีรพัฒน์มีพี่สถานเมืองเล็กครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ ปีนี้จะเข้ายี่สิบสามครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
เทียบห้าสิบหกครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
บูดุดันหม่วงล่าง
แล้ววันเออวันนี้เราเจอกับเพชรศิลา
ครับ
เคยเจอกันยัง
ยังครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับ
และได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็เป็นมวยฝีมือจังหวะครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
แล้วก็เรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปเรื่อยเนาะอย่างไฟต์ล่าสุดนั่นเราไปพลาดใครนะวันนั้น
ครับ ทับทิมทองครับ
ที่ไปแตกใช่ป่ะเลยยาวเลยอืมวันนั้นไปพลาดเวทเท่าไหร่วันนั้น
ครับ ร้อยสิบสองครับ
แล้ววันนี้
ร้อยสิบสองครับ
ก็เรื่องน้ำหนักคิดว่าจะมีปัญหาไหม
ก็รอดูบนเวทีครับ
อืมไม่อย่างถ้าน้ำหนักนี่คิดว่ามาเกินหรือมาขาดยังไง
มาเกินครับน่าจะเกิน
อ๋อมาเกินแน่น่าประมาณประมาณเท่าไหร่
ครับ สักปอนด์ครึ่ง
ก่อนคือคือคือเหมือนว่ามาขยับร่างกายที่นี่
ครับ ครับ
ใช่ไหมอืมอย่างไฟต์นี้เรา คุมคุมมามากี่กิโล
สี่ห้าโลครับ
สี่ห้าโลเนาะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สุรินทร์ครับ
อืมเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณที่รวมทั้งหมด
ร้อยกว่า
ร้อยกว่าไฟต์นะ
ได้ครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับ ผมก็ขอฝากแฟนมวยทุกท่านช่วยติดตามผมด้วยนะครับผมจะสู้ให้เต็มที่ครับ
อืมไฟต์นี้ต้องเกิดละ
เกิดแน่นอนครับ
ต้องเกิดนะโอเคครับน้องชายครับผม
ครับ